สัปดาห์วันแม่ ในกรณีของนางประชาบดีนะ คราวนี้ก็จะ เป็นวันแม่นะในสัปดาห์นี้ก็จะเล่าเรื่องแม่ซึ่งอีพีที่แล้วก็เล่าเรื่องแม่ของพระพุทธเจ้านะในมุมของผู้ปฏิบัติธรรมนะไม่ได้ในมุมของประวัติศาสตร์หรือว่าการปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งเอาแค่เป็นเกี่ยวกับหลักธรรม ให้กับพวกเราได้ พิจารณาโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติธรรมจะได้มอง มองในมุมของผู้ปฏิบัติธรรมแล้วกันนะ ว่าไอ้อย่างกรณีของนางประชาบดีเนี่ยเป็นแม่นมของเจ้าชายสิทธัตถะนะตอนนั้นท่านยังไม่ได้บวชนะเป็นแม่นมซึ่งก็หลังจากที่พระมารดาของท่านเนี่ยนางสิริมหามายาเนี่ยท่านก็ เสียชีวิตนะตั้งแต่มรณภาพไปแล้วก็ตั้งแต่ไอ้ ตั้งแต่ท่านเป็นเด็กอ่าตั้งแต่ท่านเป็นเด็กก็เจ็ดวันเองท่านยังไม่ได้คลอดมาเจ็ดวันก็เสียชีวิตแล้วนะ ผู้ที่จะมารับเลี้ยงคือนางประชาบดีก็คือ ผู้ที่ให้นมหรือเลี้ยงดูหรือว่าเป็นผู้เขาเรียกว่าบุพการีบุเป็นบุพการีนะคือผู้กระทำให้ก่อนซึ่งพระพุทธเจ้าก็ยังเป็นคนแล้วก็ยังดื่มนมอาจจะดื่มนมต้องการเลี้ยงดูนะซึ่งการดื่มนมก็คือแม่นมนี่ก็มาจากนางประชาบดีนี่แหละ คราวนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านปฏิบัติต่อนางอย่างไร ปฏิบัติต่อแม่นมของท่านอย่างไร อันนี้หนึ่งคือ แม่นมเนี่ยพอพระพุทธเจ้าบวชแล้วก็กลับมาที่ กลับมาที่ที่ไอเมืองกบิลพัสเนี่ยนะกลับมาเยี่ยมแล้วก็ แม่นมเนี่ยทรง ท่าน ศรัทธามากเห็นว่าเป็น ผู้มี ลูกของท่าน ได้ตรัสรู้อะไรกันต่างๆนานาเนี่ยท่านได้ทำจีวร ทำจีวรไตรพระตผ้าไตรจีวรด้วยใยบัว ถวายพระพุทธเจ้าไม่รับ ท่านปฏิบัติอย่างเงี้ยอ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะเออ อีกครั้งหนึ่งก็คือหลังจากนั้นก็ ท่าน พ่อท่านเสียนะท่านสวรรคตสุเท้าสุโธทนะเนี่ย สี่ สวรรคต นางประชาบดีเนี่ยก็จะออกมาขอบวช มาถวายตัวขอบวชในครั้งแรกเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่รับบวชนะ ไม่รับบวชให้เลยเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยท่านให้ผลว่า ผู้ผู้หญิงจะมาบวชเนี่ยมันทำให้ศาสนาท่าน ลดจะเรียกว่าไอ้ลดความยืดยาวของศาสนาของศาสนาเนี่ยน่าจะยืดยาวมากก็ลดลงมาอ่าสักครึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ